สนับสนุนโดย ตูมเดียว เขียวทั่วปฐพีต้องตูมเดียว
และแม็กวันเปิดตาดอกออกเห็นเห็นให้กับพืชทุกชนิด ต้องแม็กวันผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
นะเรายังอยู่กับพี่จ๋าเมืองคอน
ครับครับ
นะครับ พูดคุยกันเรื่องของมันเทศ
ครับ
นะเราได้รู้จักมันเทศแล้วนะครับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญถึงอันดับเจ็ด
ครับ
นะฮะเป็นอันดับเจ็ดของ
ของโลกแล้วฮะ
ของพืชทั้งหมดนะฮะ
ครับผมครับ
ในในโลกเราเนี่ยมันเทศเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญอยู่อันดับต้นๆ
ครับ
top สิบ
ครับ
นะครับแล้วก็วิธีการปลูกเนี่ยพี่จ๋าก็บอกว่าไม่ได้ยากนะครับอยู่ที่พื้นที่ปลูกนะควรจะมีอ่าเขาเรียกว่ามีน้ำไหลทรายมูลมีอินทรีย์วัตถุสูง
ครับ ครับ
นะหรือว่ามีอินทรีย์วัตถุบ้างพอสมควร
ครับ ครับ
นะระบายน้ำได้ดีนะครับอย่าให้น้ำแช่ขัง
ครับ
นะเพราะว่าผลผลิตเนี่ยคือเป็นหัว
ครับ
ซึ่งอยู่ในผิวดิน
ครับ
นะไม่ได้ลงลึกไปในดินมากอยู่บนผิวดินถ้าหัวเกิดน้ำแช่ขังก็จะเกิด
ครับ เชื้อราตามมาแน่นอนครับผม
การเชื้อราเกิดความเสียหายนะครับคราวนี้วิธีการปลูกเนี่ยก็คือปลูกบนสันร่อง
ครับ ครับ ครับ
ก็คือยกขึ้นมาสูงนิดนึง
ครับก็คือสันร่องก็คือจะเป็นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมง่ายๆครับผมแล้วก็จะปลูกบนบนบนสันร่อง
นะฮะ ครับอืม อ่าครับนะฮะเพื่อให้อ่ามีพื้นที่ในการลงหัว
นะฮะ ครับใช่ครับ
นะ มันเทศเนี่ยเราใช้ระยะเวลาในการปลูกนานไหมฮะกว่าจะได้ผลผลิต
อ่าระระระยะเวลาการตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวนะฮะประมาณประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ครับ ครับ ครับ
ก็ตีให้ประมาณสี่เดือน
สาม สามเดือนถึงสี่เดือน
ครับสามเดือนถึงสี่เดือนประมาณเนี้ย
นะ ก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
ใช่ครับผม
นะ การบำรุงดูแล
อือฮึ
นะหลังจากที่เราปลูกลงไปแล้วเนี่ยฮะ
ครับ
นะเรามีกระบวนการวิธียังไงที่เราจะทำให้ต้นมันเทศของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์แข็งแรง
อือฮึ
ให้ผลผลิตสูงนะฮะในระยะแรกครับพี่จ๋าครับ
อือฮึ ระระยะแรกเนี่ยนะฮะเริ่มแรกเลยเนี่ยเราควรที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทแม็กซาโก้ก่อน
ครับ
นั่นก็คือที่ผมจะแนะนำตัวเนี้ยนั่นก็คือตัวตัวแซงคิวก่อนนะฮะแซงคิวเริ่มแรกตรงเนี้ยให้ใช้ในอัตรา
ครับ
สามสิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับเริ่มแรกเลยนะฮะให้ฉีดไปเลยนะครับทุกๆเจ็ดถึงสิบวัน
ครับ ครับ
ถามว่าแซงแซงคิวเนี่ยให้ให้ให้ผสมอะไรบ้างผสมตัวชัวร์ๆได้เลยนะครับชัวร์ๆก็แนะนำก็ให้ใช้ในอัตรา
ครับ
สามสิบซีซีต่อน้ำ
ยี่สิบ
ยี่สิบ ลิตรเช่นกันนะครับ
เช่นกัน ครับ
ชัวชัวร์นี่นะฮะจะไปมีคุณสมบัติยังไงนะฮะชัวชัวร์นี่ฮะจะมีคุณสมบัติคือจะทำให้ เอ่อใบของเอ่อใบของมันเทศเนี่ยนะฮะจะทำให้ใบใหญ่แล้วก็สีเขียวสด
ครับ ครับ ครับ
เมื่อใบใบใหญ่ใบสีเขียวสดปุ๊บก็จะมีการปรุงอาหารได้เยอะนี่นะครับอันนี้
อืมมีพื้นที่ในการหาอาหาร
ถูกต้องครับผม
สังเคราะห์แสงได้มากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับนี่แหละฮะคือคือเป็นเป็นจุดสำคัญเลย
นะครับ ครับ
และขอย้อนไปอีกนิดหนึ่งนั่นอ่าอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวแซงคิวเมื่อกี้นะฮะแซงคิวเนี่ยคือจะช่วยให้เร่งการเจริญเติบโตของของมันเทศ
ครับ ฮะ ทำให้เขาทอดยอดได้เร็วขึ้น
ได้ครับใช่ครับ
นะฮะยอดแตกออกมาได้เร็วขึ้น
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
นะครับ คือเร่งการเจริญเติบโตในระยะแรก
ครับอันนี้อันทานโทษนะอันนี้หมายถึงชั้นบนดิน <laughs> ครับผม
นะครับ เนี่ย ชั้นบนดิน <laughs> ชั้นบนดินนะ มันแสดงว่ามันมีบำรุงทั้งข้างบนและก็ข้างล่าง
ถูกต้องครับ
นะฮะ
ครับ
วิธีการของบริษัทแม็กซาโก้เราเนี่ยที่พี่จ๋าแนะนำเนี่ยก็คือในช่วงแรกเนี่ยนะให้ใช้ตัวแซงคิว
อ่ะ ครับ
ผสมกับชัวชัว
ครับ
นะฉีดพ่นทุกๆเจ็ดวัน
ครับ
ในอัตราการใช้อย่างละ สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร
ครับผม
นะฉีดเพื่อเร่งการเจริญเติบโต
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทอดยอดให้เร็วขึ้น
อ่าฮะ
นะฮะยอดใหญ่ยอดยาว
อ่าฮะ
นะฮะชัวชัวนะฮะในส่วนที่เป็นสีเขียวเช่นใบลำต้น
ครับ
นะครับก็จะใหญ่อวบใหญ่เขียวเข้มสวยนะครับพร้อมกับการลงหัว
อ่ะ ใช่ครับ นะฮะ
นะในระยะแรกเนี่ยเราฉีดพ่นเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่เดือนฮะในในชุดเนี้ยแซงคิวกับชัวชัวเนี่ยฮะ
อ่าชุดนี้ให้ใช้ให้ให้ฉีดทุกๆเจ็ดถึงสิบวันเมื่อกี้มาแล้วฮะ
ครับ
ในระยะเวลาประมาณหนึ่งถึงสองเดือน
หนึ่งถึงสอง
ครับผม
เดือนแรก
ครับผมหนึ่งถึงสองเดือนแรก
เนี่ย
แล้วอันนี้อันนี้หมายถึงว่าบนดินนะฮะ
บนดินเนี่ย
รากอ่าจะมีจะมีใต้ดินอีกใต้ใต้ดินคือเราต้องบำรุงรากด้วย
ใต้ดิน อ่าบำรุงรากอืม
บำรุงรากเมื่อกี้เนี่ยอ่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่ที่เสริมลงไปนะฮะนั่นก็คือตัวตรึม
ครับ อ่า
นะฮะตรึมนี่มีคุณคุณสมบัติยังไงนะฮะตรึมนี่จะมีคุณสมบัติเพื่อที่จะทำให้รากของเอ่อมันเทศเนี่ยนะฮะกระจายได้ดีปุ๊บแล้วในในอนาคตนะคือเป็นการวางรากฐานเพื่อที่จะให้
ครับ อืม ให้เขามีหัว
มีถูกต้องครับผม
<laughs> ครับ
<laughs> เพราะว่าเราปลูกมันเทศต้องการหัว
เนี่ย ครับต้องการหัว
ถูกต้องครับผม
นะฮะก็คล้ายๆกับมันสำปะหลัง
ครับ
นะที่เราใช้ตึมใช้ชัวชัว
ครับ
นะแต่มันเทศเนี่ยคือเขาต้องการยอดที่ทอดออกไปก็อาจจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของตัวแซงคิวเข้ามาด้วย
ใช่ ถูกต้องฮะ
นะครับโดยหลักพื้นฐานของของพืชที่ที่ต้องการผลผลิตคือใต้ดินน่ะ
ครับ ครับ
คือพืชที่ต้องการหัวเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือใช้ตึมชัวชัวเป็นหลัก
ใช่
นะในการปลูปูพื้นฐาน
ครับ ครับ
นะให้กับต้นมันเทศของเรานะฮะจะได้มีรากฐานมีหัวที่ดกนะมีปริมาณของผลผลิตที่เยอะขึ้นนะฮะการฉีดพ่นตรงนี้ใช้เวลาในการฉีดประมาณสองเดือนแรก
<laughs> ครับ ครับสองเดือนแรกใช่ครับหนึ่งถึงสองเดือนแรกครับผม
นะประมาณหนึ่งถึงสองเดือนแรก นะฉีดพ่นประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันครั้ง
ครับผม
นะช่วงระยะเวลานี้ก็ฉีดพ่นประมาณสักห้าครั้ง
ครับ
นะฮะประมาณ สามถึงห้า ครั้ง
ครับ
นะดูเขาเรียกว่าดูความเหมาะสมดูความสมบูรณ์ของต้นมันเทศเรา
ใช่ฮะใช่
นะนี่คือในช่วงระยะแรกเนี่ยปัญหาบ้างเราคุยแต่เรื่องของการบำรุงไป
ครับ
มันเทศเนี่ยมีปัญหาและอุปสรรคมีโรคมีแมลงในช่วงแรก
มีฮะมีฮะครับผม
นะส่วนใหญ่ที่เราเจอเป็นอะไรครับ
ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยคือ เริ่มแรกเนี่ยคือจะเป็นลักษณะเพราะว่าเอ่อเราเราปลูกเป็นยกร่องใช่ไหมฮะเราปล่อยน้ำระหว่างระหว่างร่อง
ครับ อืม ครับ
ครับการปล่อยน้ำไปปุ๊บเนี่ยคือเริ่มแรกเนี่ย <coughs> จะเจอเรื่องโรคเชื้อราละเชื้อราเริ่มแรกที่เจอนี่คือโรคยอดเน่าก่อน
ครับ อืมครับ
ยอดเน่ายอดเน่าหมายถึงยอดมันเทศที่เน่าเน่าระหว่างเอ่อโคนโคนต้นนะฮะ
ครับ อ่าเน่าคอดิน
เน่าคอดินเนี่ยแหละฮะอ่ะตรงนี้เราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของทางเม็กซิโกได้นั่นก็คือตัว
ครับ ครับ ฟังกี้ครับ
ฟังกี้ ให้ใช้ในอัตรา สามสิบ ซีซี
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร
ครับ
ฉีดพ่นทับไปเลยนะครับ หรือว่าอาจจะไปผสมแซงคิวกับชัวชัวกับตึมก็ได้
อืม ครับเนี่ยเพื่อป้องกันไว้เลย
นะครับ ตัวนี้ ครับเพื่อป้องกันไว้เลย
ครับ
อันนี้หมายถึงว่าทั้งโรคนะฮะทั้งโรคไม่ว่าจะเป็นโรคเชื้อราไวรัสแบคทีเรียฟังกี้
ฮะ ครับ
อย่างเดียวนะครับ
นะปัญหาที่พี่จ๋าบอกก็คือโรคที่เป็นลักษณะของเชื้อรา
ครับ
โรคเน่า
ครับ
นะ เถาเน่านะเน่าคอดิน
ครับ ครับ
นะ โรค อ่า เถาแตก
ครับ
นะ คือโรคที่เกี่ยวกับเชื้อราร่วมกับแบคทีเรียเนี่ย ในสำหรับพืชที่ อ่า มีความอวบน้ำ
อือฮึ
นะ จะเป็น เป็นง่าย
เป็นพืชพวกพืชเถาเลื้อยพวกใช่ครับผม
เป็นเถาเลื้อยนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็น เป็นไม้เลื้อย หรือว่าเป็นเพศ อ่า เขาเรียกว่าต้นพืชไม่มีแก่น
อ่าฮะ
อ่า เป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ ไม้ไม่มีแก่นนะนะ
ครับครับ
ก็จะเป็นในส่วนข้างในเนี่ยเขาจะอวบน้ำ
อ่าฮะครับ
นะ จะช้ำน้ำ โอกาสติดเชื้อราเนี่ยง่าย
ค่อนข้างที่จะง่ายมาก
ง่ายมาก
ครับผม
นะ เมื่อมันติดเชื้อราปุ๊บเนี่ยนะ มันฉ่ำน้ำอีก เชื้อแบคทีเรียก็ตามมา
ยิ่งเข้าไปได้ง่ายเลย
เข้าไปด้วยเลย
ฮะ
นะ เชื้อไวรัสร่วมกับแบคทีเรีย
ครับ
ความรุนแรงความเสียหาย
สองเท่าเป็นสองเท่าเลย
สองเท่า แล้วก็รวดเร็วมาก
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นอย่าให้เกิดอาการแบบนี้
อย่าให้เกิด
ควรป้องกัน
ใช้ตัวฟรังกี้เลย
ครับ
ในอัตรา ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีต่อน้ำ
ครับ
ยี่สิบ ลิตรครับผม
นะ ผมก็เลยนึกย้อนกลับไปในช่วงต้นของรายการนะ พี่จ๋าว่าในการเตรียมดิน
ครับ
นะ ควรที่จะมีแสงแดด
ครับ
ในอย่างน้อย ยี่สิบ วัน
ครับ
เพื่อในการ อ่า กำจัดฆ่าเชื้อตัวนี้ด้วย
ถูกต้องครับผม
นะ ถ้าเราทำในช่วงที่มีฝน
อือฮึ
นะ ไม่มีแสงแดดนะ พี่จ๋าก็แนะนำว่าทำไมต้องใช้ตัวฟังกี้
ครับผม
นะฉีดพ่นก่อน
ครับ
เพราะปัญหาของเจ้ามันเทศเนี่ยคือจุดอ่อนของเขาแล้วกัน
ตรงนี้แหละฮะ
จุดอ่อนของเขาก็คือโรคเน่า
ใช่ครับผม
นะที่ร่วมกับเชื้อแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวการป้องกันโดยการใช้ฟังกี้ในการกำจัดฆ่าเชื้อ
ครับ ครับ
มีความจำเป็นละ
โอ้โห
นะ
เป็นอย่างมากเลยฮะใช่ฮะ
ครับ นะนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะที่จะช่วยป้องกันบรรเทาปัญหา
ครับ
นะอย่าให้เกิดมันเทศในเวลาผลผลิตเขาออกมาเนี่ยนะนะบางทีเนี่ยนะโอ้โหราคาสูงมาก
ใช่ฮะ
นะช่วงที่ตลาดเขาต้องการเนี่ยนะฮะราคาเนี่ยคือจะมีพ่อค้าเนี่ยมามารับซื้อถึงที่เลยเท่าที่ผมรู้ที่เพชรบุรีไอ้เพชรบูรณ์
ครับผม อ่าฮะ
นะใครมีไร่มันเทศเนี่ยเขาจะมี คนที่เขาไป survey ก่อน
ครับ
นะของพี่จ๋าสวยไหมนะของพวกเราที่ปลูกไว้สวยหรือเปล่า
ครับ
นะแปลงไหนสวยแปลงไหนสมบูรณ์มีการเหมาซื้อก่อนนะเขาเรียกคล้ายๆเหมือนกันตกเขียว
อือฮึ ใช่ครับ
นะฮะไอ้นี่นะคือวิธีการที่เราจะทำให้พืชของเราเนี่ยขายง่ายได้ราคา
ครับ
นะหนึ่งอย่าให้เขาเห็นโรค
อือฮึ
เวลาเขามาตรวจแปลงมาดูแปลงเพื่อมามาทำการซื้อนะฮะนะในช่วงต้นเนี่ยเขาจะมามาดูไว้ก่อนนะมันเทศเนี่ยระยะเวลาในการปลูกเนี่ยแค่สามเดือน
แป๊บเดียวอะครับ
สามเดือนเศษๆนะทีมงานในการรับซื้อวิ่งรถขับรถมาผ่านโอ้แปลงนี้สวย
ครับ ครับ
ไม่มีโรคไม่มีอะไรเลยนะเขาก็คุ้มกับการที่เขาจะมาซื้อ
ครับ
ไม่ใช่ว่าขุดไปไอ้นี่ก็เสียต้องมาคัดแยกผลผลิตไอ้นี่นะฮะ
ครับ
นะเวลามันผลผลิตมันเสียกับดีมันปนกันเนี่ยก็เรียกว่าปลาตายตัวเดียวเนี่ยมันเสียทั้งห้อง
ครับ ใช่ครับใช่
นะเพราะฉะนั้นการป้องกันโรคเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ครับ
นะครับอีกส่วนหนึ่งครับพี่จ๋าครับในเรื่องของแมลงบ้าง
ครับ
เมื่อกี้คุยในเรื่องโรคแล้ว
ครับ
มันเทศเนี่ยเขามีแมลงศัตรูพืชเยอะไหมฮะ
ๆมีครับผม มีแล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่เราสามารถเอาอยู่ครับ
ครับ
เริ่มแรกเลย ล เลยเนี่ยนะครับ จุดหลักของแมลงที่จะมาทำลายมันเทศ จุดหลักเลย เริ่มแรกเลย นั่นก็คือตัวผีเสื้อตอนกลางคืนก่อนนะครับ
อืมครับ
ผีเสื้อตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมาบินตอนกลางคืน
ครับ
บินตอนกลางคืนเสร็จปุ๊บ แล้วจะมาวางไข่ตรงที่ใบมันเทศ
ครับ
เมื่อวางไข่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะฟักตัวเป็นหนอน
อืม
อา ตัวนี้แหละครับ คือเป็นศัตรูที่สำคัญของมันเทศเลย
ฮะ ก็คือหนอนผีเสื้อ
อ่า ครับ ก็คือหนอน หนอนผีเสื้อ แต่ถ้ามันไข่บน บ อ่า อ่า ไข่ปุ๊บ แล้วก็ฟักชีวิตของเขาเนี่ย
ฮะเริ่มเขาเริ่มเจริญเติบโตเขาก็ต้องกินอาหาร
อ่า ครับผม ฟักตัวเป็น อ่า เจริญเติบโตมาแล้วปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น เป็นด้วงแล้ว
ครับฮะ
นะครับ ถ้าจะกลาย จะกลายเป็นด้วง คือเขาเรียกว่า ไอ้ด้วงตัวเนี้ยมันก็จะไปทำลาย อ่า หัวมันเทศอีก คือเขาเรียกว่าด้วงเจาะ
ฮะ
เจาะหัวมันเทศนะ
อืม
ด้วงงวงมันเทศตัวเนี้ยแหละ แล้วจะทำให้ลูกมันเทศมาในที่เป็นรู
ครับ
ๆ จะทำให้ไม่สวย
ครับ
เมื่อไม่สวยปุ๊บเนี่ย จะทำให้ราคามันเทศตกทันที
อืมผมเข้าใจแล้วก็คือวงจรชีวิตของแมลงผีเสื้อเนี่ยนะ
นะครับ ครับผม
นะเขาจะมาวางไข่
ครับ
วางไข่ปุ๊บก็กลายเป็นหนอน
ครับ
นะพอเป็นหนอนเจริญวัยของหนอนโตขึ้นไปปุ๊บโตขึ้นเนี่ยอาจจะเป็น
ครับ
อ่ะก็คือหนอนตัวโตเนี่ยแหละก็เราเรียกกันว่าด้วงมันเทศ
ครับ ครับ
จะไปเจาะที่หัวมันเทศ
ที่หัวมันเทศอีกนะครับ
นะเข้าไปทำลายผลผลิตของเรา
ถูกต้องครับ
นะอันนี้ก็คือแมลงศัตรูพืชตัวสำคัญ
ครับ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมนิดหนึ่ง
ใน ฮะ
ใน ในช่วงที่เป็น เป็นหนอนเนี่ยนะครับ ในช่วงที่เป็นหนอนเนี่ย ก็ มันก็จะทำลายหรือว่ากัดกินใบมันเทศอีก
กัดกินใบด้วยนะครับอันนี้เราก็ต้องป้องกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวโอ้โหเวลาไม่พอ
ครับ
เดี๋ยวต้องพักสักครู่ก่อนครับพี่จ๋าครับแล้วมาพบกันในเบรกต่อไปครับ
ครับผม ครับ
สนับสนุนโดย แซงคิว พืชโตไวไร้ขีดจำกัด ต้องแซงคิว
และฟังกี้ หยุดเชื้อราทันทีใช้ได้ทันใจ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ต้องฟังกี้ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก